มันก็พูดที่นึงให้กำลังเร่งมือ
ใกล้จะเต็มร้อยแล้วใกล้จะเต็มร้อยแล้วเหลือแต่ทาสี สีบ่ว่างบ่กี่คะแนนก่อสี
แล้ว แล้ว
โอ้เอาไปบ้าง
ในที่ก็ตายแล้ว หลับผี หลวงปู่หลับผี
กระป๋องชาบบ่เนี่ย
ฮะ
กระป๋องชาบบ่
ครับ
ค่าไหนล่ะ
บอกครับฮะ ไปทำเองเนี่ย
เชื่อมตาเลย
พายุหมดกำลังหมดจูเธอแล้ว
โจ้โจ้
เนี่ยเลยเอ้ย
ก็
Atau belum lah, saya dia tahu. Saya kecil saya dia tu lawan nai.
ไปกล้าเขาแล้ววะนี่เนาะ ไปกล้าแล้วเฮ้ยเพราะบึ้งจะกลัวเฮ้ย ออกพรรษานี่
เข้าทางไหนวะโอ้เชื่อคนเกิด
เนาะ เราพรรษาเนี่ยเพราะบึ้งจะกลัวฮะเนาะ เราอันเพราะจะกลัวเราพรรษาฮะเนาะ แม่นบ่ เพราะล่ะ อย่าจ้วมาให้ล่ะ มันไปไอ้จะเดาะแน่บ่ แล้วไอ้จะเดาะแต่ฮะเนาะ โอ้ดองตาตื่นมึงทะเลวกู
ตาเดี๋ยวนี้ ตาไปให้ที่ตาที่โด
ไม่ใช่ช่างธรรมดาเนี่ยช่างปลาซิว
โอ้ ตอนเรา ไปจนมันเลอะ ไอ้ เต้า เลอะทำ ติดรองวะใต้นะ ใต้.